มากินข้าวครับลาบปูครับ นี่ลาบปู คุณยายทำ อืมหกเลย ตอนเช้าครับเพิ่งเลิกงานครับกินข้าวเช้า มาครับมากินข้าวเช้านำกัน นี่ก็แปดโมงครึ่งแล้วครับ นี่ก็หมูแดดเดียว ข้าวเหนียวครับ ข้าวน้ำกันครับ เขาอยู่ตรงอาบน้ำนอนอยู่นี่โอ้ ลาบปูครับตุ๋ย ครับ ครีมมวนเลย ปูมันมันครับปูหนานี่ปูมัน อืม ครับ เขาเรียกอะไรนะ คนเขาเรียกอ่อมปู แต่ผมเรียกลาบปู นี่เขายังแม่ ปูมันมัน
ว่าท่านได้ใส่ประกอบมันตามมากินอันนี้
อืม
ทอดนก
นี่ทอดทอดนกคุณยายทอดไว้ ฝนก็อาบน้ำอยู่ ครับมาถึงเมื่อกี้นี่ครับหากินเลยเราหิวเข่าเว้ย แล้วเขากลางคืนนะครับอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งจะเปลี่ยนกะครั้งหนึ่งเปลี่ยนทุกวันวันจันทร์ ตุย
ผมนายเด่นชัดวิสัยทัศน์กว้างไกลเลือกคนทำงานที่โปร่งใสโปรดไว้วางใจ
ลูกก็ไปโรงเรียนกันหมด คุณยายกับ
พอดียังหลงว่าท่านได้กินเลย
เบอร์หนึ่ง
แซ่บแล้ว
พร้อมสารงานต่อก่องานใหม่ขอโอกาสรับใช้พี่น้องอีกครั้งเลือกความหวังของคนบ้านเรา
รู้แล้วนี่ว่าเก็บปรุงบ่ปรุงแล้วแล้วก็แซ่บแล้วก็ล่ำได้แล้ว
วันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดมกราคมนี้โปรดเลือกเบอร์หนึ่งนายวิโรจน์ปัจชาเป็นนายกอบตโนนสำราญอีกครั้งโปรดกาเบอร์หนึ่งกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
หาเสียง ช่วงนี้หาเสียงอบตอย่างหนักเลยช่วงนี้
เบอร์หนึ่งกล้าคิดกล้าทำกล้านำพัฒนาขออาสารับใช้พี่น้องอีกครั้งวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดมกราคมนี้เวลาแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นพี่น้องพร้อมใจเข้าคูหา
โอ้วิ่งตามกันเป็นไหลเลยเป็นทางเลยเนี่ย ครับขนาด
โปรดกาเบอร์หนึ่ง นโยบายการบริหารงานที่ยึดพี่น้องประชาชนเป็นศูนย์กลางในการพัฒนาแก
ผักชียายแก้วงามงาม อึ้งเจ
ผมขอ จบคลิปแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับน้ำฝนแฟนเพจนะครับลูกพี่เลี้ยงน้องแฝดนะครับยึดเองแฟนเพจนะครับ สวัสดีครับ พอแล้วไหม